ปาเข้ามาโละในป่าข้าวโพดของแม่ฝนนี่ อายุได้ 93 วัน ปามาโละข้างในอะ เริ่มแก่ ตี้ไหนต้นเขียวก็บ่ใค่แก่แต๊เตื้อ นี่ ออกเหลืองๆ ดูด้านนี้ก่อน เดินเข้ามาโละเพื่อความก๋าย โอ๊ย โอ๊ย ยุงขบ วันนั้นก๋ายหมดเจ้าอะ เข้ามาดูข้าวโพดข้างในอะ มาดูกู้ปี๋ มาดูกู้ปี๋ก็บ่เกยก๋ายเลย มาผ่อข้าวโพดนี่นะ